สวัสดีค่ะ เจนจะพูดในเรื่องของการละ กามราคะละกามราคะในขั้นต้น ก็คือเหมือนกับว่าเราจะละกามราคะยังไงในขั้นต้น ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยถ้ากามมันเกิดอะให้เรารู้ว่ามันเกิดที่ใจ มันเกิดที่ใจพอมันเกิดที่ใจอะความรู้สึกอะของกามราคะพอมันเกิดตรงเนี้ยที่ใจแล้วมันจะวิ่งความรู้สึกมันจะวิ่งอ่ะอันดับแรกมันจะวิ่งถ้าดูเป็น เขาเรียกว่าวิปัสสนาพอความกามราคะมันเวลามันเกิดมันเกิดที่ใจพอมันเกิดที่ใจปุ๊บมันจะวิ่งวิ่งขึ้น ท้ายทอยวิ่งขึ้นท้ายทอยวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งขึ้นหัวแล้วกามราคะเมื่อมันเกิดมากๆมันจะมีอาการ ปวดหัวมันจะมีอาการปวดหัวอาการก็คือจะเหมือนหน้ามืดอะปวดหัวมากๆจนหน้ามืดจนรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้กามนั้นมันสลายไปแต่ว่าถ้าในเรื่องของพระภิกษุสงฆ์อันนี้เจนขอเน้นไปในทางที่สำหรับผู้ที่ต้องการละกามตัณหานั่นแหละสำหรับผู้ที่ต้องการละกามตัณหาเนี่ยก็คือให้ท่านพิจารณาว่า อย่าง ถ้าอาการที่มันเกิดเนี่ยท่านต้องดูมันเกิดที่ใจก่อนใจมันเต้นผิดปกติความร้อนความเย็นในร่างกายเรามันจะเปลี่ยนทิศทางลมมันจะเปลี่ยนกระแสการเต้นของหัวใจมันจะเปลี่ยนจังหวะแล้วมันจะขึ้นท้ายทอยขึ้นท้ายทอยขึ้นหัวเสร็จแล้วมันจะมีอาการถ้าเราไปข่มความรู้สึกคือเราฝืนมันอะเราทนกับมันอะมันก็จะปวดหัวทำให้หน้าเรามืดพอทำให้หน้าเรามืดเสร็จเนี่ยอาการมันก็จะเป็นประมาณว่า เหมือนมองอะไรก็สวยไปหมดมองใครก็สวยไปหมดข่มนับ คือเป็นการ ระงับอารมณ์อะ เหมือนกับว่า เราทนกับมันอะอดทนกับมันอะแต่ถ้าเราไม่มีทางออกเราก็ได้แค่อดทนหมายถึงว่าเราไม่รู้ทางแจ้งวิธีที่จะออกจากกามอะเราก็ได้แค่อดทนแต่การอดทนอะมันดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดแห่งบ่วงแห่งทุกข์ การอดทนมันก็แค่ทำให้ทุกอย่างมัน ระงับลงคืออารมณ์ง่ายๆว่ามันทำให้เหมือนกับว่า ในขั้นต้นอะกามอะมันถูกเหมือนกับว่า มันระงับลงในเบื้องต้นแต่ว่า กามอะในที่สุดอะมันยังอยู่เพราะว่ามันยังไม่ถูกกำจัดออกไป ทีเนี้ยสิ่งที่เจนจะบอกกับท่านก็คือวิธีที่เราจะทำยังไงให้กามอะมันหายไป หรือว่ามันออกจากเราไปก็ได้ใช้คำพูดนั้นก็ไม่ผิดแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือสิ่งที่เราจะพิจารณาทีนี้เจนจะมาแนะนำว่าเวลาพิจารณากามอะพิจารณายังไงก็คือเวลาพิจารณากามก็คือเราดูว่าเวลาที่กามมันเกิด เวลาที่กามราคะมันเกิดอ่ะมันจะเกิดแบบเกิดที่ใจเกิดที่ใจแล้วมันก็จะวิ่งอย่างที่เจนอธิบายไปในเบื้องต้นพอมันเกิดที่ใจแล้วมันวิ่งวิ่งในเบื้องต้นอ่ะทีเนี้ยเราก็ดูเลยดูอาการของมันอาการของมันนะอาการที่เราต้องอดทนกับมันนะพอเวลาที่ มันบีบอ่ะมันบีบเราอ่ะบีบเพื่อให้เราไปเสพกามอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลามองใครก็แล้วแต่มันสวยไปหมดมองอะไรก็ดูดีไปหมดมองใครก็ดูงดงามไปหมดอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามันหนักมากๆเข้าในขณะที่เรากำลังอยู่แบบอยู่ในห้องอยู่ในที่นอนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากช่วยตัวเองอะแต่ท่านต้องอดทนให้ผ่านข้อนี้ให้ได้นะท่านอดทนผ่านได้เพียงครั้งหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามหลังจากนั้นท่านจะผ่านได้ทุกครั้งท่านอดทนกับมันว่าสมมุติว่าถ้ามันสั่งให้ท่านไปช่วยตัวเองท่านไม่ช่วยท่านไม่ทำท่านก็อดทนแล้วท่านก็ดูอาการว่า อาการคือที่มันเกิดหมายความว่ามันเกิดแล้วมันทำให้ท่านทรมานมากการทรมานของมันก็คือหนึ่งคือน่าจะมืด อาการมันคือเหมือนประมาณว่าถ้าเราอยู่ใกล้ใครในเวลานี้หรือใครเข้ามาหาเราในเวลาเนี้ยคือมันอารมณ์ประมาณว่ามันก็ต้องเกิดอะไรขึ้นสักสิ่งหนึ่งแล้วแหละเพราะว่ามันอดทนมาก็เนิ่นนานแล้วประมาณเนี้ย ทีเนี้ยเจนจะบอกว่า ถ้าสมมติว่า กามมันเกิดกามราคะมันเกิดชนิดที่ว่ามันเกิดแบบอย่างเบานะอย่างเบาอย่างเบาแบบไม่ได้หนักนะก็ใช้วิธีการอย่างของเจนอะเจนมีพุทธานุสติก็คือเจน มีพระพุทธเนี่ยเจนแขวนพระพุทธไว้ตลอดเลยพระพุทธรูปเนี่ยแขวนไว้ตลอดเจนก็ใช้พุทธานุสติเนี่ยเข้าไปตัดก็คือระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกถึงสมเด็จพระภควันพอระลึกถึงแล้วก็ระลึกถึงหน้าของท่านระลึกถึงพระพักตร์ของท่านก็ลอยเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ด้วยความที่เรารู้ว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะท่านย่อมรู้วาระจิตของเราอ่ะเรากำลังคิดไปในเรื่องของกามอ่ะแล้วถ้าเราเป็นพระภิกษุสงฆ์อ่ะหรือเราเป็นผู้ที่พึงที่จะละในเรื่องของกามตัณหา ถ้าการช่วยตัวเองย่อมไม่ใช่คำสอนของท่านไม่ใช่หลักของท่านท่านบอกว่าถ้าพระภิกษุสงฆ์ท่านใดรูปใดก็ตาม คือเสพกามแม้เพียงครึ่งข้อแม้เพียงครึ่งข้อ ก็ถือว่าท่านนั้นได้ขาดจากความเป็นพระในพระพุทธศาสนาของพระองค์แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอย่าให้ไปถึงขั้นนั้นท่านฟังเจนนะอันเนี้ยเจนอะ พยายามหาวิธีการออกจากกามอะเอามาให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแล้วก็ท่านทั้งหลายที่กำลังหาวิธีการออกจากกาม สิ่งที่เจนพูดในวันนี้ก็คือเจนทำแล้วเจนผ่านเจนทำแล้วเจนทำได้แล้วมันผ่านได้สำหรับเจนเจนก็เลยนำมาแนะนำนำมาเผยแผ่ให้ท่านได้นำไปใช้นำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กับวิถีของท่านคือเวลาที่กามมันเกิดถ้าอย่างเบาสมมติว่าความอยากมันเกิดความอยากมันเกิดแล้วนะอยากในกามตัณหามันเริ่มอยากแล้วมันอยากขึ้นมาครั้งที่หนึ่งรู้แล้วก็ข่มไปแล้วมันก็ยังเกิดอยากเป็นครั้งที่สองมันก็เกิดอีกอยากเป็นครั้งที่สามมันก็เกิดอีกทีนี้วิธีการแก้ก็คือเจนระลึกถึงพุทธานุสติ อันดับแรกนะถ้าท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านต้องเข้าถึงพุทธานุสติให้แบบฉมังเลยเพราะว่าท่านจะต้องรักษาพุทธานุสติรวมทั้งศีลทั้ง227ข้อเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะผิดพลาดพลั้งเนี่ยหนักกว่าฆราวาสเยอะมากและทางไปท่านนี้คืออบายล้วนๆเลยเพราะนั้นท่านจึงพึงสำรวมระวังในตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมก่อนสำรวมอินทรีย์ก่อนหนึ่งคือเราไม่ไปเสพภาพโป๊อะเราไม่เสพภาพโป๊เราไม่ได้ยินเสียงคางเสียงกระซิบอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งการไปเห็นภาพสตรีที่สวยงามหรืออะไรที่เราพึงใจเหล่านี้ท่านต้องสำรวมอินทรีย์ก่อนแล้วก็ลดที่เสพเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์การที่เราจะดับกามราคะมันยากมากเพราะว่าถ้าเราสงบจิตมันก็สมมติว่าเราไปดูอวัยวะเพศของผู้หญิงมาหรือของผู้ชายมาหลับตาลงปุ๊บแทนที่จะเป็นพุทธานุสติแทนที่จะเป็นรูป ของสมเด็จพระภควันท่านลอยเข้ามาไม่ใช่เป็นรูปอวัยวะเพศทั้งหญิงทั้งชายลอยเข้ามาตามที่เราไปเสพถ้าไปดูภาพโป๊มันก็จะเห็นเป็นภาพโป๊ขึ้นมาปึบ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 อย่างเงี้ยให้เราดูตลอดเลยมันก็อันเนี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยต้องสำรวม เราไม่ต้องไปทดลองว่าใจเราจะกระเพื่อมขึ้นมาไหมในความชั่วตราบใดก็ตามที่ท่านรู้ว่าท่านยังสามารถทำชั่วได้มันทำให้เราไปชั่วได้แน่นอนไม่ต้องมาทดลองเสียเวลาเพราะฉะนั้นอ่ะ เจนก็เลยบอกว่าท่านอ่ะให้ระลึกถึงพุทธานุสติให้เข้าถึงชนิดที่ว่าพุทธานุสตินั้นพระพุทธเจ้าพระพักตร์ของท่านพระวรกายของท่านรัศมีของท่านพระสงฆ์ทั้งหลายและท่านที่ปรารถนาที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานทั้งหลายท่านจงเกาะพุทธานุสติให้เหนียวแน่นชนิดที่ว่าทุกลมหายใจเข้าออกระลึกถึงหน้าของท่านได้ทุกขณะไม่ต้องรอให้หลับตาลืมตาก็นึกถึงได้จะเดิน ก็ระลึกถึงพุทธานุสติให้ แน่วแน่เนาะอ่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของการที่ว่าเราจะใช้พุทธานุสติในการตัดได้ยังไงถ้าอันดับแรกนะแบบว่ามีกามเข้ามาในเบื้องต้นถ้ามีเข้ามาในเบื้องต้นอ่ะเราก็นึกถึงภาพขององค์พระ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าและรู้ไว้เลยว่าท่านต้องรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ และท่านก็จะรู้ว่าเรากำลังนึกถึงภาพอะไรอยู่เพราะฉะนั้นสำหรับเจนถ้ามันมีกามตัณหาเกิดขึ้นเจนจะระลึกถึง สมเด็จพระภควัน ระลึกถึงพอพระพักตร์ท่านลอยเข้ามาเห็นใบหน้าของท่านปุ๊บกามมันขาดเลยเพราะว่าท่านสอนไว้แล้วว่า กามย่อมไม่เป็นสุคติภูมิคือกามมันไม่ใช่หนทางของพระนิพพานกามเนี่ยท่านบอกไว้ว่ามีครั้งหนึ่งพราหมณ์เคยจะยกลูกสาวให้ท่านแล้วท่านก็บอกกับพราหมณ์ไปว่าแม้เท้าของเราก็ไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวและผูกพันก็คือหมายความว่าแม้เท้าท่านก็ไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวในกาม เหมือนกันพอเจนระลึกถึงท่านขึ้นมาปุ๊บตัณหามันดับทันทีเลยอันนี้คือเจนฝึกมาแล้วนะเจนฝึกมาแล้วอันนี้คือใช้ศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชนิดที่เหนียวแน่นและแน่วแน่ พอเราระลึกถึงแบบว่ามันมีกามเกิดขึ้นแต่เราอ่ะไม่ไปปรุงแต่งต่อพอเรารู้ว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยในใจมันผิดปกติแล้วมันเกิดกามขึ้นมามันอยากขึ้นมาปุ๊บมันมีอาการอยากเราจะรู้พอมันอยากขึ้นมาปุ๊บเราระลึกถึงองค์พระเราใช้ศรัทธาที่มีอย่างตั้งมั่นต่อองค์พระท่าน ก็ กามมันดับสำหรับเจนนะกามมันดับในทันทีเลยอันนี้คือขั้นต้นนะแต่ว่าต่อมาถ้า ชั้นต่อมาก็คือเรามีความอยากชนิดที่ว่า ระลึกถึงท่านก็เอาไม่อยู่ทีนี้เรามาดูในข้อศีลก่อนข้อศีล ท่านระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วแต่กามตัณหานั้นยังไม่ดับลงท่าน ก็ระลึกว่าศีลที่ท่านรักษาถ้าฆราวาสก็มีศีลห้า ฆราวาสใช้ศีล ขอเป็นพระภิกษุสงฆ์ก่อนละกันพระภิกษุสงฆ์ชัดเจนพระภิกษุสงฆ์ ถ้าฆราวาสให้ใช้เป็นพุทธานุสติเพราะว่าฆราวาสมีศีลห้าและศีลห้าสามารถเสพกามได้ฆราวาสให้ใช้พุทธานุสติในการตัดกามราคะชั้นต้นส่วนพระภิกษุสงฆ์ถ้าใช้พุทธานุสติแต่ยังไม่ดับเพราะว่าห่างจากกามราคะมันนานพอห่างนานๆเนี่ยความอยากมันจะทวีความรุนแรงมากกว่าฆราวาสมากกว่าหลายเท่าทีนี้พระภิกษุสงฆ์ท่านก็ใช้วิธีการโดยการพิจารณาถึงศีล227 ข้อของพระภิกษุสงฆ์อะค่ะก็พิจารณาว่าถ้าวันนี้ท่าน ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับ การอยากในกามตัณหาและถ้าท่านหลงหรือว่าเผลอพลั้งไปทำอะไรแม้กระทั่งการช่วยตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการไปเผลอไปทำอะไรที่มันรุนแรงก็หมายความว่าศีลที่ท่านรักษาทั้ง227 ข้อ อันนี้ต้องพร่องและขาด ในสักคราวหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าท่านรักษาศีล มีศีลเนี่ยอย่างเหนียวแน่นท่านก็ใช้ศีลในการตัดระลึกถึงศีลกามก็ดับเหมือนกันระลึกถึง สมเด็จพระภควันมีพุทธานุสติระลึกถึงหน้าสมเด็จพระพุทธเจ้าลอยเข้ามา กามก็ดับเหมือนกันระลึกถึงศีลทั้ง227 ข้อที่ท่านให้ไว้ก็ดับเหมือนกันทีนี้ถ้าทั้ง พระ ระลึกถึงพุทธานุสติไม่ดับระลึกถึงในเรื่องของศีลใช้ศีลมาตัดแล้วก็ยังไม่ดับกามราคะก็ยังมีอยู่งั้นต่อมาลองใช้พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำธรรมบทหนึ่งบทใดที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของกามอย่างของเจนอะเจนจะจำเรื่องของพราหมณ์มีพราหมณ์ผู้หนึ่งมา ใส่บาตรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพราหมณ์ทั้งสองผัวเมียเกิดศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมากอย่างมากเลยจึงเป็นเหตุทำให้ยกลูกสาวให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกให้เป็นภรรยาท่านแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกไปว่าแม้เท้าของเราก็ไม่อยากเข้าไปผูกพันและเกี่ยวข้องความหมายก็คือท่านแม้เท้าของสมเด็จพระภควันก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกามราคะอีกต่อไปแล้วในชาติภพนี้หรือชาติภพใดๆก็ตาม เจนคิดถึงธรรมข้อนี้แล้วกามราคะ แม้กระทั่งจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไปดูภาพเจนเป็นฆราวาสนะจะเข้าไปดูภาพโป๊เข้าไปดูคลิปโป๊เข้าไปดู ภาพอวัยวะของอวัยวะเพศของผู้ชายผู้หญิงอะไรเหล่านี้ฆราวาสย่อมทำได้แต่เจนก็คือสำรวมอินทรีย์กายหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะทั้ง6เจนก็สำรวมไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมอ่ะมันไม่มีภาพเหล่านี้เข้ามามันไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องมันไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องรบกวนจิตใจเราอ่ะมันทำให้เราปฏิบัติเจริญในพระพุทธศาสนาขององค์พระศาสดาได้ง่ายอันนี้เจนถึงบอกว่าให้ท่านสำรวมอินทรีย์ให้มากเพราะว่าอินทรีย์นั่นแหละเป็นเครื่องรับทุกอย่างเข้ามาแล้วให้เราอ่ะมันเป็นเครื่องขวางกั้นทำให้เราไปต่อในพระพุทธศาสนาไม่ได้ ทีนี้ก็คิดถึงพระธรรมบทใดบทหนึ่งที่ท่านได้สอนไว้ว่ากามไม่ดีเราไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกามไม่ใช่หนทางของพระนิพพานกามไม่ใช่หนทางของความพ้นทุกข์ถ้าท่านสามารถพิจารณาได้ท่านก็พิจารณาในข้อธรรมเอาธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปพิจารณาท่านก็จะเห็นความจริงว่าสมเด็จท่านสอนไว้อย่างไรแล้วความเป็นจริงก็เป็นตามที่สมเด็จท่านได้สอนไว้ เนาะอันนี้สำหรับการใช้ในเรื่องของศรัทธาศรัทธาก็คือพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ตัดกามได้เพราะระลึกถึงหน้าท่านก็จะรู้ว่าท่านรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ปุ๊บมันก็ ในความรู้สึกเราอ่ะมันจะขาดจากกามราคะของเจนคือขาดพอระลึกถึงปุ๊บดับเลยกามไม่ไปต่อแล้วมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าคิดถึงพ่อเจนจะระลึกว่าเจนอธิษฐานจิตไว้ว่าขอเป็นบุตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกชาติขอไม่ออกจากพระพุทธศาสนาไม่ว่าชาติใดก็ตามเลือดเนื้อสังขารกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาไว้ในพระพุทธศาสนาทุกชาติไป นั่นแหละจนกว่าจะถึงชาติสุดท้ายคือเข้าสู่มรรคผลซึ่งพระนิพพานนั่นแหละเจนก็พอระลึกถึง พระพุทธเจ้าเจนก็คิดไว้เลยเป็นพุทธานุสติว่าเจนระลึกถึงพ่อเจนระลึกถึงพระบิดาพอเจนระลึกได้ว่าโอ้พระบิดาเราต้องรู้แน่เลยท่านพ่อเราอ่ะ พระพุทธเจ้าต้องรู้แน่ๆว่าลูกกำลังคิดอะไรลูกกำลังคิดไปในทางชั่วพ่อไม่เคยสอนลูกให้ลูกไปในทางชั่วเพราะนั้นจิตเจมันดับทันทีเพราะคิดถึงคำสอนของพ่อว่าพ่อเองก็ไม่ปรารถนาในกามราคะไม่ปรารถนาในตัณหาความชั่วในดวงใจเจนในเรื่องของตัณหากามราคะมันก็ดับสิ้นลงทันทีนี่คือศรัทธานะศรัทธาที่เจนมีตั้งมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเหนียวแน่นชนิดที่ว่าศรัทธาเจนไม่มีวันเสื่อมต่อให้ตายให้ใครเลิกให้ใครมาบอกให้เจนเลิกในพระพุทธศาสนาด้วยให้เงินทองมากมายก่ายกองใดๆก็แล้วแต่ เจนอะฟังเรื่องราวของพราหมณ์ที่มีเศรษฐีบอกว่า เศรษฐีผู้นั้นก็คือพระอินทร์นั่นแหละลงมาจำแรงลงมาเราก็บอกว่าพราหมณ์เราให้เธอเงินเธอ 1,000 กหาปณะหรือเท่าใดอ่ะเจนจำไม่แม่นนะเรื่องจำนวนเงินพราหมณ์ก็บอกว่า ท่านพระอินทร์ที่จำแรงลงมาบอกว่าให้พราหมณ์ที่จนคนนั้นอ่ะให้เงิน 1,000 กหาปณะบอกว่าให้เลิกบูชาพระพุทธเจ้าให้เลิกบูชาพระพุทธศาสนา พราหมณ์นั้นก็ตอบกับพระอินทร์ไปว่า พระอินทร์ถอยท่านอย่าได้มาพูดอย่างนี้กับเรานะเพราะว่าเราถึงแล้วซึ่งพระพุทธศาสนาถึงแล้วซึ่งคำสอนในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดนี้ศรัทธาเราไม่เสื่อม เจนก็เช่นกันบัดนี้ศรัทธาเจนไม่เสื่อมแม้ตายพระพุทธศาสนาจะไม่หายไป จากกมลทัศนดานของเจนแน่นอนอันนี้คือถึงแล้วคนที่ถึงแล้วจะเป็นเหมือนเจน ใครก็ตามที่ถึงแล้วอ่ะ ท่านถึงบอกว่าพระพุทธศาสนาทำไมอ่ะถึงมีคนเอาชีวิตยอมเป็นยอมตายเอาชีวิตเข้าแลกก็เพราะว่าถึงแล้วซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาถึงแล้วซึ่งชีวิตแม้การตายของเราเนี่ยตายเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติเนี่ยตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรายังต้องเกิดแต่ตายในพระพุทธศาสนาโอกาสที่ไม่ต้องเกิดตายเสร็จแล้วดับ ตายเสร็จแล้วทุกข์ของเราจบสิ้นลงสมมุติว่าถ้าเราภาวนาภาวนาไปแล้วเราตายในภาวนาทางไปของเราคือ เราไม่ได้ไปมืดแน่นอนเราไปสว่างแน่ๆ อันนี้เจนพูดถึงศรัทธานะทีนี้ก็ต่อมาก็คือถามว่า ถ้าในชั้นถัดมาล่ะในชั้นที่มันไม่ใช่ชั้นต้นสมมติว่าเป็นในชั้นที่มันหนักขึ้นสมมติว่าพุทธานุสติก็เอาไม่อยู่ศีลานุสติก็เอาไม่อยู่และธรรมานุสติก็เอาไม่อยู่ทำยังไงอะทำยังไงถึงจะดับกามราคะได้ ท่านต้องสำรวมอินทรีย์ก่อนนะอันดับแรกท่านต้องละก่อนในเรื่องของการเสพมันเข้าไปนะท่านต้องละก่อนเมื่อท่านละแล้วเนี่ย ขั้นถัดมาเนี่ยมันต้องตัดในภาวนาแล้วแหละถ้าสมมติว่าในเบื้องต้นเนี่ยสมมติว่าอารมณ์มันเกิดแล้วท่านดับไม่ได้ตั้งแต่ขณะที่มันเกิดท่านเข้าไปวิปัสสนานั่งกรรมฐานวิปัสสนาและอดทนกับมันนะอดทนและดู อย่างเช่นว่า อย่างเวลาเราทำวิปัสสนาพระกรรมฐานเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอกันเลยก็คืออาการปวดขาเนี่ยเราก็ต้องดูใช่ไหมต้องอดทนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยท่านเข้าวิปัสสนากรรมฐานแล้วดูกามราคะที่มันเกิดแต่อย่าทิ้งองค์พระนะให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าไว้แล้วก็ดูว่ากามราคะมันดียังไงมันดีกับเรายังไงมันดีชนิดที่ว่าเราต้องอยู่กับมันนะมันดียังไงไอ้สวยอะมันสวยยังไงมันสวยจริงไหมมันสวยแบบไหนมันมีภพชาติที่ผูกกันกับเราเนี่ยทำไมถึงยังดึงร้อยลัดใจเราให้ไปตรึงอยู่กับมันนักหนาพิจารณาในวิปัสสนาก็คือใช้ อย่างของเจนนะถ้ากามตัณหาชนิดที่ว่ามันหนักมากๆเนี่ยเจนเข้าไปดูอาการอันนี้เป็น ชั้นที่เราไม่สามารถตัดได้ในเบื้องต้นเข้าไปตัดในวิปัสสนาใช้กำลังวิปัสสนาในการตัดกามตัณหาก็คือนั่งเลยนะขัดสมาธิเพชรเลยเข้าไปเราเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ดูอาการอย่างอื่นของร่างกายเราเข้าไปดูเฉพาะจุดที่เราต้องการดับไปดูกามตัณหา กามตัณหาที่มันเกิดเนี่ยอันดับแรกนะดูที่ใจก่อนใจเนี่ยมันไม่ปกติเพราะว่ามันมีการเต้นที่ผิดปกติดูการวิ่งของกามตัณหาวิ่งเสร็จปุ๊บขึ้นต้นคอขึ้นท้ายทอยขึ้นหัวมีอาการปวดหัวหน้ามืดมีอาการเหมือนจะวูบเหงื่อแตกแบบไม่ไหวอดทนท่านอดทนไปนะแล้วท่านดูแบบชนิดที่ว่าดูอย่างใจตั้งมั่นดูอาการของตัณหาที่มันเกิดด้วยความอยากแบบใจตั้งมั่นชนิดที่ว่า มันต้องดูชนิดที่ว่าไม่มันก็เราขาดกันไปข้างหนึ่ง เราต้องดูชนิดที่ว่ามันกับเราต้องขาดกันในวันเนี้ยเราจะไม่มีมันอีกต่อไปมันก็จะต้องไม่อยู่กับเราอีกต่อไปมันต้องเอาจริงอ่ะมันต้องดูแบบดูให้เห็นจริงอ่ะดูชนิดที่ว่าเราดูเฝ้าดูว่าความรู้สึกอ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วมันจะมีภาพให้เราเห็นภาพปุ๊บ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 ให้เราเห็นเงี้ยเราพิจารณาเลยถ้าเห็นรูปให้พิจารณาว่ารูปที่เห็นคือรูปเสียงที่ได้ยินก็คือรูปของเสียงรสที่สัมผัสสมมุติว่าเราเห็นว่าเรากำลัง จูบหรืออะไรแล้วมันมีรสสัมผัสให้รู้ว่าเนี่ยคือรูปพอพิจารณาในรูปสิ่งที่มันเป็นรูปอะ เมื่อเราเข้าถึงว่ารูปก็แค่รูปรูปก็แค่นั้นก็แค่รูปที่เราเห็นเพราะว่าในขณะที่เรากำลังเห็นรูปอะเรานั่งอยู่นี่เรากรรมฐานเราวิปัสสนาอยู่แล้วรูปมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะมันก็แค่รูปที่เห็นเหมือนกัน ท่านเห็นเจนอย่างเงี้ยเจนเห็นท่านก็แค่รูป มันก็ดับพิจารณาให้เห็นความจริงว่ารูปก็แค่รูปแล้วยังไงก็ตัดมันก็ดับไปต่อมาเวทนาความรู้สึกที่มันอยาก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 เนี่ยเราดูความอยากไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ดูไปว่าความอยากอ่ะมันเป็นเวทนาเวทนานอกก็คือเนี่ยอาการใจเต้นเหงื่อแตกหน้ามืดจะวูบอาการเหล่านี้คือเวทนานอกส่วนเวทนาในคือความต้องการอยากที่มันเกิดจากใจ ความต้องการอยากที่มันเกิดจากใจอ่ะมันเป็นเวทนาในท่านก็ดูไปสิเวทนาในท่านดูไปนะอดทนไปรู้แค่ว่าความรู้สึกเนี้ยดูไปจนกว่าความรู้สึกมันจะดับถ้าท่านดูตามดูเวทนารู้ท่านแค่รู้นะรู้อย่างเดียวว่าความรู้สึกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทางกายเวทนานอกความรู้สึกที่อยู่ภายในคือเวทนาใน ก็คือเวทนาในเวทนาเวทนานอกก็คือเวทนาที่อยู่ในกายหยาบเวทนาในก็คือเวทนาในก็คือเวทนาในเวทนาก็คือมันคือความรู้สึกที่อยู่ในกายในของเราก็คือความรู้สึกภายในนั่นแหละท่านก็พิจารณาเวทนาในเวทนาก็ดูไปนะท่านอย่าถอนถ้าท่านยังไม่ดับดูจนกว่ามันดับแล้วท่านจึงถอน ทุกการเห็นอย่างเห็นภาพท่านก็ดูจนภาพดับแล้วท่านก็ดูต่อไปดับแล้วมันไม่นิ่งหรอกดับเดี๋ยวมันก็มาดับจนแบบมันไม่เหลือซึ่งความคิดอะไรเลยอ่ะอันนั้นคือเรียกดับจนสิ้นท่านต้องดูไปให้ถึงตรงนั้นอ่ะพอถึงเวทนาแล้วท่านถ้ามันยังไม่ดับท่านก็ดูไปดูจนกว่ามันจะดับพอมันดับเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะต่อด้วยสัญญาพอดูเสร็จปุ๊บแต่ท่านต้องรู้ก่อนนะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยดูยังไงไปดูในคลิปย้อนหลังที่เจน อธิบายไว้ว่าวิปัสสนาดูอย่างไรอันนั้นเจนจะพิจารณาไว้อย่างละเอียดท่านก็เอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้กับ หนทางที่ท่านถนัดเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเจนมาถึง เวทนาในเวทนาแล้วเนาะต่อมาก็เราก็ไปดูสัญญาสมมติว่าโอ้ยเราเห็นรูปผู้หญิงคนนี้เราต้องการแบบคนนี้แหละเราอยากมีอะไรด้วยจังเลยมันเป็นแบบมันอยู่ในความรู้สึกภายในเราอะว่าเราอยากมีอะไรกับคนนี้จังเลยเราไม่ผิดขณะที่เราอยู่ในวิปัสสนาแล้วเราจะมีสัญญาความจำตรงนั้นเกิดขึ้น เราก็พิจารณาเลยว่าเนี่ยเรารู้แล้วนะเราอะตัวรู้ตอนนี้เราเป็นผู้ดูแล้วเราเห็นผู้รู้กำลังรู้อยู่ว่าเรารู้ว่าเนี่ยคือสัญญาสัญญาคือความระลึกได้หมายรู้เราจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือสเปคที่เราชอบเป็นไทป์ที่เราชอบมากเลยคนนี้เราแบบเราอยากได้แบบนี้หุ่นแบบนี้ทรงแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้นี่แหละสเปคเราเลยเนี่ยคือความชอบที่มันอยากแบบมันอยากเหลือเกินเนี่ยเราก็เห็นสัญญา แค่เรารู้แค่ตัวรู้เกิดว่านี่คือสัญญามันก็ดับสำหรับเจนนะแค่รู้มันดับแค่รู้มันดับอย่างรูปแค่เห็นและรู้ว่ามันคือรูปรูปมันก็ดับเห็นว่ามันคือเวทนาพิจารณาเวทนาไปเวทนามันก็ดับมันดับของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับและอย่าคิดนะอย่าคิดอะไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แค่รู้เฉยๆแล้วเราเป็นคนดูดูผู้รู้ดูเฉยๆดูโดยไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องบังคับไม่ต้องไปมีอะไรกับมันเราไม่ต้องมีส่วนกระบวนการตรงนั้นแค่รู้เฉยๆแล้วดูมันไปต่อมาก็คือในเรื่องของ สัญญาเจนพูดในเรื่องของสัญญาในการตัดไปแล้วนะต่อมาก็คือใช้สังขารสังขารก็คือสมมติว่าท่านโอ้คิดถึงแฟนเก่าเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยที่เพิ่งเลิกกันไปก่อนที่เราจะมาบรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแหละ มันเป็นแรงกระตุ้นเลยตอนนี้ทำยังไงอยู่บ้างเกิดอยู่บ้านมันมีใครใหม่หรือยังมันไปอะไรกับใครไหมอย่างเงี้ยอ่ะเกิดหวงขึ้นมาอีกเกิดความรู้สึกอะไรเหล่านี้ขึ้นมาความคิดแค่ว่าเราคิดถึงผู้หญิงคนนั้นแค่คิดถึงรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นเหล่านั้นคือสังขารที่เราปรุงแต่ง เราปรุงไปว่า ที่บ้านเขาเป็นยังไงเขากำลังทำอะไรอยู่เขาเป็นยังไงเขากำลังนอนอยู่หรือเขาทำอะไรเหล่านี้คือให้เราระลึกรู้ไว้ในทันทีในขณะที่เรากำลังรู้ตอนนั้นว่าเนี่ยคือสังขารสังขารก็คือความคิดที่เราปรุงไปว่าเป็นยังไงความสงสัยใคร่รู้ความแบบว่าสิ่งที่เราปรุงไปจากสิ่งที่เราเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารเราก็เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นความจริงไปพอเราแค่รู้ว่าเรากำลังคิดสำหรับเจนตัวคิดมันดับ มันดับมันดับเลยมันดับชนิดที่ว่ามันไม่คิดเพราะเรารู้ว่าเรากำลังคิดมันก็ดับสำหรับเจนมันดับแต่ท่านต้องทำบ่อยๆแรกๆก็อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นทันบ้างไม่ทันบ้างแรกๆอะไม่ทันหรอกเพราะสติสัมปชัญญะเราไม่เร็วพอแต่ถ้าสติสัมปชัญญะเราเร็วพอเราจะแยกเอาเนี่ยเห็นรูปเรารู้เลยรูปมันก็ดับ เวทนาปุ๊บความรู้สึกอยากเกิดขึ้นมามันดับตั้งแต่อยากพอตึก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 มันตัดพวกไปเลยเพราะว่าเราเห็นว่ามันคือเวทนามันก็ดับไปตั้งแต่เราเห็นในครั้งแรกสำหรับเจนนะสัญญาพอรู้แล้วว่าเรากำลังอยากกามเนี่ยพอสัญญาพอมันเกิดขึ้นในสำหรับเจนนะพอมันเกิดแล้วเรารู้ว่าเอ้ามันสัญญาเราจำได้เนี่ยว่าอันนี้คือกามราคะพอรู้มันมีสัญญาตัวรู้ตัวหนึ่งว่าเราจำได้ว่าความรู้สึกเนี้ยมันคือความอยากมันตัดปุ๊บเลย เนี่ยแล้วก็ไปเป็นสังขารสังขารคือการปรุงแต่งต่อจากสิ่งที่เราจำได้เราจำได้ว่านี่คือแฟนเก่าเราจำได้ว่านี่คืออะไรพอจำได้ว่านี่คืออะไรเดี๋ยวมันปรุงต่อเหล่านั้นคือความคิดที่เรียกว่าสังขารเป็นเครื่องอยู่อันนั้นน่ะเราไม่เอาสิ่งเหล่านั้นเราปฏิเสธเลยเราไม่เอาเพราะว่ามันไม่ใช่ทางของพระนิพพานต่อไปก็คือ วิญญาณวิญญาณก็คือ ตัวผู้รู้สมมติว่าเรากำลังดูว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังดูรูปว่าเรากำลังคือเราใน ทุกๆการรู้ที่ผ่านมามันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัววิญญาณวิญญาณก็คือตัวผู้รู้ผู้รู้ที่รู้ว่าเรากำลังคิดเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณผู้รู้ที่รู้ว่าเรากำลังจำได้ว่าเนี่ยคือสัญญาเนี่ยคือผู้รู้คือวิญญาณผู้รู้ ตัววิญญาณก็คือเวทนา มีผู้รู้ที่รู้อยู่ว่านี่คือเวทนานี่คือวิญญาณ ผู้รู้ที่กำลังรู้อยู่ว่าเนี่ยภาพเนี้ยเกิดแล้วมีผู้รู้กำลังรู้อยู่นี่คือวิญญาณและวิญญาณจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งก็คือ เมื่อกี้เจนบอกไว้ว่ากายในกายก็เดี๋ยวเจนจะอธิบายต่อไปเนาะแต่ทีนี้เจนมา ถึงจิตก่อนเนาะถึงแบบว่ากะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทีนี้เจนมาอยู่ตรงข้อของวิญญาณ วิญญาณก็คือตัวผู้รู้และสุดทางก็คือความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นภายในก็คือผู้ดูผู้ดูซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับผู้รู้ไม่เกี่ยวข้องกับขันธ์ทั้งห้าเราไม่เป็นอะไรทั้งนั้นในของห้าอย่างเราไม่ใช่ใครทั้งนั้นและตอนนี้เราไม่มีเพศเราไม่มีตัวตนเราไม่ใช่ใครใครไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่เราไม่มีภพชาติกับเราอีกแล้วก็คือพอเรารู้ว่าเรากำลังคิดนั่นแหละมันจะดับมันจะดับความคิดความอยากมันจะดับ มันดับสำหรับเจนอะคือมันดับพอมันดับปุ๊บมันก็จะมีเรื่องเรามันก็จะมีให้พอมันดับ เคยได้ยินพระอริยเจ้าท่านพูดไหมว่าท่านสิ้นคิดแล้วเราเจนจะบอกท่านว่าเจนจะบอกพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่าเราไม่ต้องรอให้เราเป็นพระอริยเจ้าเราไม่ต้องรอให้เราเป็นพระอรหันต์เราถึงจะสิ้นคิดเราสิ้นคิดในชั้นที่เราเป็นฆราวาสหรือเราสิ้นคิดตั้งแต่ตอนที่เราเป็นธรรมในชั้นต้นเนี่ยยังไม่เป็นพระโสดาบันเราก็สามารถสิ้นจากความคิดได้ก็คือท่านพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ขาดชนิดที่ว่าท่านรู้แจ้งให้ได้ นั่นแหละพอท่านรู้แจ้งให้ได้ขันธ์ทั้งห้าเมื่อมันดับความคิดมันก็ไม่เกิดเพราะมันดับไปตั้งแต่ชั้นที่ว่าเรารู้ว่าเรากำลังปรุงแต่งเรารู้ว่าเรามีสังขารตั้งอยู่ในการเกิดพอเรารู้แล้วอ่ะความคิดเราดับเมื่อความคิดดับเราก็ไม่คิด แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรือเรายังไม่ได้เป็นในชั้นที่ลำดับชั้นพระอริยเจ้าที่สูงขึ้นอย่างเงี้ย ดับก็จริง เรารักษาอารมณ์เมื่อดับแล้วเรารักษาอารมณ์ความเย็นความโล่งความโปร่งความเบาสบายกระแสของพระนิพพานอันนั้นนะความสดชื่นอันนั้นนะท่านรักษาไว้ตลอดทั้งวันนะเพราะว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีโมหะจริตหรือความโกรธเข้ามาอารมณ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันจะเข้ามาแทรกแล้วถ้าจะทำให้เราเหนื่อยกับการภาวนาแต่ถ้าเรารักษาอารมณ์ที่ดีเอาไว้ถึงแม้เราไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าในชั้นสูงๆขึ้นแต่อารมณ์นั้นเป็นหนทางทำให้เราเจริญวิปัสสนาพระกรรมฐานได้ง่ายในชั้นถัดๆไป นะคะฝากไว้สำหรับ การละกามตัณหาเพราะว่าสำหรับพระภิกษุสงฆ์อะยากต่อให้ท่านตัดอวัยวะเพศอะกามก็ไม่ขาดถ้าท่านไม่เข้าถึงทางที่จะละ ถ้าท่านไม่เห็นทางที่จะพ้นมันอะแล้วสมมติว่าท่านแค่ข่มเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกก็หาทางที่ละโดยที่แบบเราไม่ถือมันอีกแล้วอะให้เจอหาให้ได้แล้วก็ให้พบในเร็ววันทำให้ได้เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ไม่ท้อไม่ถอยไม่หย่อนในพระพุทธศาสนานะคะไม่ท้อถอยกับสัมมาปฏิบัติเจนรู้ว่ายากเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับท่านมากๆแต่ก็อนุโมทนาในบุญบวชแล้วก็การพยายามในความเพียรที่จะละจากวัฏสงสารทุกๆท่านเลยนะคะขออนุโมทนานะคะ